สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะเราก็สั่งผัดกะเพราไก่สับราดข้าวค่ะแล้วก็มีไข่ดาวด้วยนะคะมารับประทานค่ะ เป็นอาหารเมนูจานเดียวอาหารที่เราชอบมากนะคะทุกคนคะบางครั้งเนาะการทำงานของเราไม่ค่อยเป็นเวล่ำเวลานะคะถ้ากรณีเราห่อข้าวมาจากบ้านนะคะบางครั้งก็ไม่ค่อยได้รับประทานค่ะ ก็เป็นอะไรที่ดีที่สุดนะคะกับการสั่งอาหารตามสั่งนะคะก็นี่คือเป็นเมนูกะเพราไก่ไข่ดาวจ้าราดข้าวนะคะพร้อมทานเสมอนะคะสั่งปุ๊บได้ปั๊บรับประทานได้ทันทีค่ะเป็นอาหารจานเดียวที่อิ่มอร่อยแบบไม่จำเจค่ะทุกคนเราก็มีร้านประจำค่ะเจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำนะคะร้านเจ๊แดงโภชนาค่ะทำอาหารได้ถูกใจเรามากๆค่ะทุกคนค่ะทำอาหารได้อร่อยมากๆทำเองยังไม่อร่อยขนาดนี้เลยนะคะ อิ่มอร่อยแบบง่ายๆจ้าทุกคนลองดูนะคะถ้าท่านไหนที่คิดไม่ออกนะคะก็ขอบอกเลยนะคะว่านำเสนอเมนูกะเพราไก่นะคะไข่ดาวราดข้าวนะคะทุกคนเมนูง่ายๆแต่ทำให้เราแบบอิ่มแป้แบบไม่รู้ตัวเลยนะคะแล้วก็เนาะทานกับทานกับแตงนะคะแตงก็หั่นซอยนะคะเป็นเครื่องเคียงนะคะอร่อยมากค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะเราก็เสร็จสิ้นภารกิจจากการทำงานในช่วงเที่ยงนะคะทุกคนก็สั่งอาหารทานได้เลยจ้ะวันนี้นี่แหละอร่อยจริงๆค่ะทุกคนนำเสนอเลยค่ะและที่สำคัญนะคะข้าวสวยค่ะทุกคนข้าวสวยของร้านนี้นะคะก็จะเป็นข้าวใหม่ข้าวหอมมะลิจ้ะเป็นข้าวหอมมะลิที่มีเม็ดสวยงามมากๆเวลานะคะราดข้าวกับกะเพราไก่นะคะก็จะเป็นเม็ดเรียงนะคะสวยงามค่ะทุกคนชวนรับประทานมากๆรับรองเลยค่ะท่านไหนที่ทานแล้วต้องติดใจแน่นอนค่ะเมนูนี้ขอนำเสนอนะคะทุกคนอย่ามองข้ามอาหารง่ายๆเมนูเด็ดเมนูนี้นะคะจานเดียวอิ่มนะคะทุกคนคะมาทานข้าวด้วยกันค่ะสำหรับมื้อเที่ยงมื้อกลางวันเนาะท่านไหนที่ทานแล้วก็ขอให้มีความสุขนะคะกับการรับประทานอาหารในแต่ละมื้อแต่ละคาบนะคะท่านไหนที่คิดไม่ออกก็เมนูอาหารจานเดียวรับรองได้นะคะชอบอะไรก็สั่งอันนั้นจ้าจะทำให้เรารับประทานได้แบบเต็มที่เลยค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะตัดสินใจง่ายในการรับประทานอาหารนะคะเมนูเด็ดนะคะไม่จำเป็นต้องแพงค่ะเมนูเด็ดเมนูอร่อยจานเดียวก็อร่อยได้นะคะเป็นเมนูเล็กๆนะคะทุกคนเมนูง่ายๆของเรานี่แหละที่ทำให้พวกเราอิ่มแล้วก็อร่อยได้ตลอดเกือบทุกวันเลยจ้ะ